สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deckprofile เงือกนะครับ หลังจากโดน restrict มานะครับ ตัวของ G Guard เอลลี่เนี่ยใบนี้นะครับ ถ้าใส่ G Guard เอลลี่จะใส่ PG Aqua ได้ไม่เกิน 4 ใบ ที่ PG มันใส่ได้ 6 ใบเนาะมันโดน nerf มา แล้วก็ตัวเอลลี่เนี่ยใส่ได้ไม่เกิน 1 ใบด้วยนะครับ จากนั้นไม่พอนะฮะ ถ้าใน deck มีอันจูนะครับ ใส่ตัวลูซิลเนี่ยได้ไม่เกิน 1 ใบเนาะอันนี้โดนหนักนะฮะทำให้ค่าบุกของ deck เนี่ยค่อนข้างน้อยลงนะครับ โอเค ก็เลยมาจัดใหม่ว่าใน deck เนี่ยใส่อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ว่าเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ใบแรกนะครับเป็นอันจูแน่นอน ผมต้องบอกเทคอีกไหมบอกทุกคลิปเลยนะฮะบอกว่าลง van ถอด soul นะครับเมื่อตัวมันอะลง van หรือมี G มาทับมัน มันจะถอด soul 1ใบได้ แล้วก็สามารถยก rear guard ไม่เกิน 2 ใบของผู้เล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ยกเรา 1 ฝ่ายตรงข้าม 1 มันบอกว่าถ้ายกฝ่ายตรงข้ามได้จั่ว1ถ้ายกฝั่งเราได้ search GB2 1ใบนะการที่มี text GB2 เนาะถ้ายกทั้งคู่ได้ทั้งจั่วได้ทั้ง search นะครับ แล้วก็ถ้ายกทั้งคู่ต้องจั่วก่อน search นะฮะซึ่ง skill ดีมากนะฮะถ้าลงมาปุ๊บมันได้มือมา2ใบ stride ปุ๊บได้มืออีก2ใบเป็นได้มือ4ใบง่ายๆนะครับ แล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อเราทิ้ง stride ถ้า GB2 เนี่ยเอาตัวที่ทิ้ง call ลงมาได้ทำให้ไม่เสียผลประโยชน์เนาะทิ้งอะไรก็ call กลับมานะครับ แล้วก็มันจะนำมาเล่นกับตัวลูซิลได้ ลูซิลบอกว่าถ้ามัน call ช่อง rear guard จาก skill มันจะแจกเพื่อน 5,000 ได้ 3 ตัวนะครับ มันเป็น GB2 ด้วยดังนั้นเนี่ยอันจู search ได้ นะฮะ อย่างเช่นอันจูทิ้งลูซิลปุ๊บลูซิลกระโดดกลับมาจิ้ม 5,000 แต่ว่า G ลงมาก่อนนะ stride ปุ๊บ G โดดลงมาทับก่อน แล้วลูซิลค่อยโดดลงมาตามนี้นะฮะ ก็ใส่ลูซิล1ใบนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนไปเล่นเป็น Jump Ride นะครับ ก็คือจะใส่ตัวโทว่าไว้3ใบ โทว่าบอกว่า counter blast 1 call ตัวเองลงมา และนำมือเนี่ยวนกลับเข้าไปในกองนะฮะ แล้วก็ถ้า vanguard เป็นเกียร์2หรือสูงกว่านำ Top Idol รีเวียเนี่ยนะครับนำมา ride ในช่อง vanguard อย่างเช่น van เป็นเกียร์2ใช้ skill ของตัวของโทว่านะครับ counter blast 1 call ตัวมันลงมาเอามือ1ใบกลับกองอ่ะใบไหนก็ได้วนกลับเข้าไปปุ๊บจากนั้นเนี่ยมันจะเอา Top Idol รีเวียจากกองเนี่ยลงมา ride ทับ นะฮะแล้วก็มันก็คือเหมือน jump ride ก็คือข้ามเกรดนะครับสมมติว่า turn นี้เรา ride เกรด2แล้วเราใช้ skill เนี้ยมันก็ไปเกรด3เลย เราก็จะเร่งเกรดให้เร็วก่อนฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็ความพิเศษของมันคือถ้า van เราเป็นเกรด3อยู่แล้วนะครับอย่างสมมติเป็นเกรด3อยู่แล้ว แล้วเรา ride ตัว Top Idol รีเวียทับเนี่ยถ้าตัวมันเนี่ยทับเกรด3มันจะเอา G unit ที่เป็นรีเวียเนี่ยมา stride ทับได้ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นท่าที่สามารถ stride ทั้งที่คู่แข่งไม่จำเป็นต้องเป็นเกรด3นะ อย่างเช่น เราเริ่มก่อนใช่ไหมเขา ride เกรด1เรา ride เกรด2ละใช่ไหมแล้วก็เรา ride เกรด2เขา ride เกรด2เรา ride เกรด3นะครับ แล้วก็เรา ride เกรด3ปุ๊บ turn ต่อไปแล้วเขาจะได้ ride เกรด3เราได้ stride ก่อนใช่ไหมพอ turn นี้เรา ride ใช้ skill โทว่าลงมารีมือกลับกองแล้วตัวรีเวียเนี่ยจากกองเนี่ย ride ทับในช่อง vanguard จากนั้นก็ทำการ stride คู่แข่งก็จะเป็นเกียร์2อยู่แล้วเรา stride ได้นะฮะประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวโทว่าเนี่ยบอกว่า สามารถถอด soul 1ใบนะครับ เมื่อ vanguard ที่เป็นรีเวียตี stand ได้ ดังนั้นเนี่ย สมมติมีโทว่า2ตัวนะฮะรีเวียอยู่อย่างนี้ เอาโทว่าตีก่อน เอา van ตีปุ๊บถอด soul 2ใบก็งัดขึ้นมาได้ ประมาณนี้คือ ride ข้ามเกรดแล้วก็แห่เขาได้ประมาณนี้นะครับ deck มันก็จะทำความได้เปรียบต้นเกมได้เนาะ นี่เขาเรียกว่า jump ride นะฮะประมาณนี้นะฮะใส่ประมาณนี้ ต่อมาเป็นเกรด2ครับจะเป็นคนนี้4ใบ ตัวมันจะนำมา combo กับตัวเริ่มมันบอกว่าถอด soul 1ใบ แล้วนำชินซุกุที่อยู่ใน soul เนี่ยยกขึ้นมือนะฮะแล้วถ้าการ์ดที่ยกเป็นเกรด0จะได้ soul charge หงาย dam แล้วตัวมันบวก5,000นะฮะตัวเริ่มอะครับมันเป็นชินซุกุแล้วชินซุกุเนี่ยมันสามารถเข้า soul ได้ จากนั้นก็ใช้ตัวมันนะกดเทคปุ๊บก็เด้งชินซุกุกลับมาประมาณนี้ชินซุกุมันคือ counter blast 1เปิด5 5 3ก็คือนำมาลำนั่นแหละคือ ride ปุ๊บมันถอดลงมาใช่ปะพอ ride เกรด2อ่ะสมมติมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมใช้ skill ชินซุกุอะครับสมมติว่าเกรด1อ่ะเกรด1ใครก็ได้แล้วก็ใช้ skill ชินซุกุอะครับ counter blast 1เอาเข้า soul เปิด5 5 3นะมันจะได้มือมาฟรีไปหนึ่งใช่ไหมจากนั้น skill คนนี้ถอด soul 1ใบยกชินซุกุขึ้นมือแล้วก็ soul charge หงาย dam ก็คือได้คืน cost นะฮะอาจจะ soul charge ใหม่ได้หงาย dam ใหม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ได้อันเนี้ยขึ้นมือก็เหมือนเราได้มือเกียร์3มาฟรีใบหนึ่งนะเป็นท่าที่เอาไว้เล่นได้นะครับแล้วก็เป็นท่าที่เราหยิบตัวของโทว่ามาเล่นเพื่อ jump ride ได้ด้วยนะฮะยิ่งเรามีคนนี้เยอะเนี่ยมันก็ยิ่งที่จะฟาร์มเกียร์3ได้เยอะเนี่ย3ตัวฟาร์มเกียร์3ได้3รอบนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ ความเก่งของตัวมันเนาะเอามาเล่นต้นเกมเอามาแห่นั่นแหละนะฮะแล้วก็จะเป็นแซนดี้4ใบแซนดี้บอกว่ามันมี skill Harmony นะครับแล้วก็เมื่อเริ่ม attack นะครับ counter blast 1นะฮะแล้วก็ทุกๆ Harmony 3ใบมันจะจั่ว1ใบนะครับถ้า Harmony 4ใบขึ้นไปจะบวก5,000ถ้า Harmony ทั้งบอร์ดเลย6ใบจะได้จั่ว2ใบบวก5,000ประมาณนี้นะครับเป็นใบฟาร์มอีกใบหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นแซนดี้ก็ทิ้งตัวเองเรียก G guard ได้ประมาณนี้นะเกรด2ใส่ไว้เท่านี้นะครับ ต่อมาเป็นเกรด1นะจะมี PG ผมใช้เป็น PG หงาย dam แล้วนอกจากออควาเนี่ยความพิเศษของมันคือใส่ได้6ใบใช่ไหมตอนนี้มันเหลือ4ใบแล้วเราก็จะใส่เป็น PG หงาย dam แทนนะแล้วก็เป็นชินสกุ4ใบนะครับเกรด1แล้วก็เป็นอาคาริ4ใบชินสกุมันบอกว่า Harmony เปิด5 3นะครับตัวมันบอกว่าถ้ามันอยู่ในสภาพ Harmony boost hit หรือตี hit เอาเข้า soul ยก Harmony 1ใบได้จั่ว1ครับหรือไม่ยกก็ได้นะ แล้วก็เกรด0นะครับตัวเริ่มจะเป็นชินสกุ counter blast 1เอาเข้า soul เปิด5 3นะครับแล้วก็คีเป็นคีปั๊มพลังนะฮะ4ใบวันนี้บอกว่า GB2 เมื่อมัน boost นะครับสามารถ counter blast 1แล้วยกตัวมันขึ้นมือตัวหน้าพลังเท่าไหร่มันจะ buff พลังไปอีกเท่าตัวนะพลังตัวที่มัน boost ให้จะคูณ2นะฮะแล้วถ้าการนั้นมี GB2 มันจะบวกไป1 cri ตัวหน้าตี100,000ตัวมัน boost counter blast 1ยกขึ้นมือจะเป็น200,000นั่นเองนะแล้วถ้าไว้นะเป็น GB2 ก็จะบวก cri ด้วยถือว่าเป็นใบที่เก่งมากนะแล้วก็วนใช้ได้ทุก turn นะครับแล้วก็จะเป็นคีชูชูนะฮะบอกยัด soul หงาย dam ได้เนาะ3ใบนะครับแล้วก็ trigger ใหม่คีนะฮะอีก4ใบแล้วก็เป็นตัว Stand Harmony นะฮะก็โดน restrict เร็ว1ใบเนาะแล้วก็เป็น heal 2 heal ใหม่2ประมาณนี้นะครับตามนี้นะ trigger ต่อมา G Unit จะเป็นรีเวีย1ใบนะครับ เอามาเล่นกับจำไรเนาะ แล้วก็จะเป็น GR ทีรัว2ใบ skill มันมี2 skill skill บนบอกว่าหงายตัวเอง ทั้ง turn นี้เนี่ย unit ชูชูที่เป็นแถวหน้าเนี่ย จะบวก 5,000 ตามช่องว่างในสนามนะฮะ เมื่อมันตีเสร็จนะครับ สามารถเก็บ rear 3ใบเข้าใต้กล่องได้ ถ้าเก็บ 3 ใบ มันจะลุกได้-2นะฮะ ก็เป็นตัวเล่นของเราอีกใบหนึ่งนะ เป็น GR นะใส่ไว้2ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นชินสกุ4ใบ ชินสกุบอกว่า counter blast 1หงายตัวเองนะฮะแล้วก็สามารถเปิด 5 ใบ เอาชินสกุหรือเกรด3เนี่ยไม่เกิน 2 ใบรวมกันนะครับ ขึ้นมือได้ แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บ มันจะสามารถโชว์ชินสกุในมือ แล้วก็คู่แข่งห้ามการ์ดเกรดตามที่โชว์ไปนะฮะ แล้วก็บวก 5,000 ตามการ์ดที่โชว์ไป อย่างเช่นเราโชว์ชินสกุที่เป็นเกรด1เกรด0ห้ามการ์ด0 1นะครับ ก็การ์ดได้แค่ 2 ขึ้นไป อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะบวกพลังได้ด้วยนะเป็นตัวปิดอีกใบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเป็นอารุก2ใบ อารุกบอกว่ามี Harmony นะครับ แล้วเทคมันบอกว่าสามารถ counter blast 1นะครับ แล้วก็ยก Harmony 2ใบเพื่อได้รับ text ได้ เทคบอกว่าเมื่อตีนะครับ ยก rear ตามจำนวน G หงายบวก1นะ แล้ว call กลับมาได้ไม่เกิน2ใบ เทคล่างบอกว่า GB3 Harmony 2ใบบวก5,000นะครับ สามารถนำมาใช้เป็น stride แรกได้นะฮะ แล้วก็ CB ใบหนึ่งนะครับเมกิโดใบหนึ่ง ส่วน G guard ผมจะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ ใบแรกเป็นเอลลี่แน่ๆนะ G guard สุดแรงของเงือกนะฮะ บอกว่ามันจะบวก shield ตาม PG หรือว่า LD ที่หงายใน G นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้า PG อยู่ใน drop 4ใบ มันจะบวก shield ไป40,000ง่ายๆนะฮะ แล้วเทคล่างบอกว่าเมื่อมันกลับ G มันสามารถถอด soul 1ใบแล้วกลับไปคว่ำได้ คือวนใช้ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เคดำเอามาการดูซิลนะครับ แล้วก็คนนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดเลือก rear guard 1ใบนะฮะ ยกขึ้นมือ แล้วนำมือ1ใบลงมาในช่องการ์ดนะฮะ แล้วถ้าการ์ดที่ยกกับการ์ดที่ call ลงมามีชื่อเดียวกันแต่ shield บวก5,000นะฮะ แล้วก็คนนี้อีก1ใบ คนนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดนะครับ เลือกมือ1ใบ call ลงมาได้ ถ้า call shield บวก10,000นะครับ แล้วก็ turn หน้าเอาไว้อันจูยกได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คนนี้อีก1ใบนะครับ ความจริงใบนี้ไปใส่ G guard F4 ก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะแล้วก็มันบอกว่าถ้าเอามาการ์ดนะมือ3ใบขึ้นไปก็บวก5,000เอามาการ์ดเล่นๆอะไรประมาณนี้ก็ G unit จะใส่เท่านี้เลยนะครับ ส่วนใครมี GB8 กับอันจูเกียร์4นะฮะก็เอาอันนี้ออกได้ แล้วก็ไปใส่2ใบนั้นแค่นั้นเองนะฮะต่อมาเป็นท่าเล่นนะครับ ก็เริ่มมาเนี่ย ride อย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าโดนตีมาใช่ไหมเรามี1 dam แล้วเรา ride เกียร์2เราก็ ride ไปคนนี้เราก็ใช้ skill เกียร์0เนี่ยตัวเริ่ม counter blast 1เอาเข้า soul นะฮะ แล้วก็จะได้เปิด5ใบหาเกียร์3เนี่ยจริงๆเอาใบไหนก็ได้ขึ้นมือเนาะแต่ความจริงเราก็ดูมือว่ามือเรามีอะไรบ้าง ถ้าเรามีโทว่าครบ2ใบแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องหยิบโทว่าอาจจะหยิบอันจู อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือหยิบลูซิลก็ตามใจแล้วแต่นะฮะมันมีอะไรเข้ามาก็หยิบใบนั้นนะฮะแต่ว่าที่แนะนำจริงๆก็คือโทว่าควรจะมีอยู่2ใบบนมือเนาะความจริง1ใบก็ได้แต่ว่า2ใบดีกว่านะครับแล้วก็จากนั้นใช้ skill คนนี้ครับถอด soul ยกชินสกุกลับขึ้นมือ ได้ soul charge หนึ่ง ใน dam ประมาณนี้นะฮะคือจบ turn อ่ะ dam มันไม่ควรคว่ำนะครับพอทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเสร็จแล้วนะฮะหรือว่าถ้าเรามีคนนี้ใหม่ เราก็สามารถที่จะใช้ skill ตัวเริ่มลงมาใหม่ อย่างนี้ เอาเข้า soul ใหม่ counter blast เปิดหาเกรด3นะครับรอบนี้อ่ะเปิดเจออันจูอ่ะ search อันจู นะครับแล้วก็ใช้คือตรงนี้ถอด soul ยกกลับมาใน dam soul charge อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพยายามให้ถ้าจบ turn เนี่ย dam ต้องหงายนะฮะไม่ควรให้ dam คว่ำเนาะนอกจากว่าเกียร์สามมันไม่ขึ้นจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้ skill ไปเลยก็ได้เผื่อ turn หน้าหยิบหาเกียร์สามอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นเกมเนาะอาจจะตีไปตีไป ถ้าเราได้เริ่มก่อนเนี่ยใน turn เนี้ยฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกียร์สองใช่ไหมเราตีเรามาอะไรประมาณนี้ turn ถัดไปเราเป็นเกียร์สามเราจะได้ ride เกียร์สามก่อนนะครับเราก็ ride เป็นอันจู อาจจะใช้ skill อันจูถอด soul ปุ๊บยกอันนี้ขึ้นมายกฝั่งตรงข้ามที่จั่ว search นะตัวที่เรา search อาจจะ search เป็นตัวลูซิลเพื่อมาเล่นได้นะครับ จากนั้นเราก็อาจจะใช้ skill ของโทว่าเนี่ย counter blast หนึ่ง call ตัวเองมา แล้วนำมือหนึ่งใบเนี่ยกลับเข้ากอง ถ้าสมมติว่ามือเรามีรีเวียก็เอารีเวียกลับกองแล้วมันจะได้เอามา ride ได้ แต่ถ้ามือเราไม่มีรีเวียก็เอาใครก็ได้กลับกองนะครับ อาจจะเป็น trigger วนกลับเข้าไปก็ได้ แล้วก็เอารีเวียจากกองเนี่ยมา ride นะฮะ จากนั้นถ้ามา ride ทับเกรดสามก็อย่างที่บอกครับ มันจะได้ stride รีเวียมาอย่างนี้ แล้วก็แค่อาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้หาตัวมาลงมาต่อ boost ก็ได้นะฮะ แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยเปิด5 5 3ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยตีไปตีไป แมนตี้ นะครับแล้วก็ใช้ skill ถอด soul สองใบหนึ่ง สองนะฮะ แล้วก็ลุกขึ้นมานะฮะ จากนั้นก็แห่ต่อนะครับ ตีต่อประมาณเนี้ย ต้นเกมของจำไรก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม ส่วนผ่านไปก็เล่นเหมือน deck เงือกที่เคยเล่นมานะครับ ก็เล่นตามปกติเลยนะฮะ turn หน้าเราก็อาจจะ ride เป็นตัวอันจูลงมาใหม่นะฮะถอด soul ยกอะไรก็ตามใจนะฮะพอ ride อันจูมาเรามีจีหงายใบหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าเรามือเรามีลูซิลนะ เราก็อย่างที่เคยทำมานะครับ ในคลิป deck profile เงือกเนาะเป็นเนี่ยอย่างตัวทีรัวครับอาจจะกด skill ฐานอ่ะเมื่อกี้ ride ใหม่ยกใช่ไหม แล้วก็หาตัวยกอ่ะยกคนนี้ก็ได้ ปึ๊บถอด soul ยก ยกเขาจั่ว search จากนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นทีรัวแนะนำให้มีลูซิลกับตัวคีใบนี้ นะครับสมมติอย่างเงี้ยเราก็เล่น ประมาณนี้สมมติมี dam หงาย dam หนึ่งนะฮะแล้วก็ลงมาให้ครบนะครับ อันนี้ก็ข้างนี้ก็ใครก็ได้นะตีไปนะฮะ ทีรัวตีประมาณนี้ตีเสร็จปุ๊บมันก็จะเก็บการ์ดสามใบกลับเข้ากองเนาะ แล้วก็ลุกขึ้นมา จริงๆ ทีรัวมันต้องหงายด้วยโทษที ไอซีบีดไปนะครับ จากนั้นอ่ะตีต่อนะครับ ตัวมันเป็นชูชูใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยตอนแรก26 36 41นะครับเพราะมันมีช่องว่างอยู่3อันมันบวก15,000เนาะอันนี้ผมไม่นับเรื่อง trigger แล้วกันนะครับ แล้วก็ไดๆไปนะจากนั้นเราเอาลูซิลตีลูซิลเนี่ย สมมุติว่าเราทิ้ง stride จากอันจูใช่ไหมถ้ามัน GB2 แล้วมันจะแจกเพื่อน5,000สมมติว่า stride จากอันจู ถ้าเราปาจีการใน turn ต่อมานะ มันจะเป็น GB2 ใช่ไหมล่ะ เราก็ลงมาจึ๊บมันก็จิ้มแถวหน้าบวก5,000 5,000 ได้ ต่อกันหนีเป็น 16 ใช้ skill ของตัวเนี่ยครับ counter blast ยกกลับขึ้นมานะ ตอนนี้มันมีช่องว่างอยู่ 4 ช่องใช่ไหมมันจะบวกไป 20,000เป็น 36,000 36,000เบิ้ลไปอีกเท่าตัวเป็น 72,000 2 cri ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบแสนเนาะ ถ้าได้ trigger อะไรมันก็จะทวีคูณเข้าไปประมาณนี้จบ turn ก็มันก็จะเหลือลูซิลใบหนึ่งที่ผมบอกว่าให้ใส่เคดำมาเนาะ เพราะว่าเอามากันลูซิลตรงนี้ เพราะลูซิลมันเหลือใบเดียวเองนะครับ ถ้าเขาไม่ใช่ deck ยิงเนี่ย แล้วเขาตีลูซิลมา แล้วก็ปาเคดำจิ้มลูซิลเอาไว้ ลูซิลก็ไม่ตายแล้ว turn หน้าเราอาจจะ ride ใหม่ เราก็ยกลูซิลขึ้นมา พอลูซิลขึ้นมือปุ๊บใช่ไหมเราก็มาดูแล้วว่า turn หน้าเราจะเล่นอะไรเนาะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเขายังไม่ครบ5 dam อะเราก็อาจจะเล่น GR ซ้ำไปอีกสักรอบหนึ่ง เราก็ลงไปทิ้ง stride สมมติทิ้ง5ใบก็ได้มันก็ call มา5ใบนะฮะ ลูซิลมันก็จะจิ้มให้เพื่อนได้เนาะ รอบนี้สมมติว่าผมจะยืนแถวหน้าคนนี้ ผมก็ทิ้ง2ใบนี้ ก็ยืนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ stride เป็นตัวทีรัวลงมานะจากนั้นมันก็จิ้ม5,000 5,000 5,000นะครับ แล้วก็หาอะไรเงี้ยลงมา สมมติมีทำไงนะ เหมือนเดิมครับปูบอร์ดให้เต็มนะฮะ ลงยังไงไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่พูดถึงรายละเอียดเยอะแยะมากมายแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็บวก5,000จากลูซิล21นะครับ อันนี้ตีไป 38นะครับ ตีเสร็จนะครับ ก็เก็บ3ใบนะครับ กลับไปใต้กอง ปึ๊บ แล้วก็ลุกขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ตีไปบวก15,000ตามช่องว่างนะฮะ แล้วก็ได้ trigger อะไรไป อันนี้ก็จะตีเหมือนเดิมนะครับ อาจจะ72,000เหมือนเดิมนะฮะ ตามนี้จบ turn ก็กลับนะครับ แต่ความจริงถ้ามี trigger อะไรออเนี่ยมันก็จะบวกขึ้นไป มันก็จะแตะแสนได้นะฮะง่ายๆ จากนั้นถ้าสมมติว่า turn ต่อมาปุ๊บเขา dam ครบฮะอันนี้อาจจะโดนตีตายไม่มีเคดำละครับ turn หน้าเนี่ยเขาอาจจะ5 dam ละ รอบนี้เราก็เล่นชิซุกุนะฮะ สมมติมี dam หงายก็เล่นได้ หรือว่าเราจะมีคีย์หงาย dam ยัดเข้าไปก็หงาย dam ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นแล้วก็ถ้ามือเรามีชินซุกุเนี่ยก็ให้เล่นชินซุกุได้นะฮะเราก็ใช้ skill Vanguard เนี่ย counter blast 1เปิด5หาชินซุกุอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ไปสมมติว่าโชว์2ใบ นะครับมันก็จะบวกไป10,000ก็จะเป็น36นะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็หาอะไรมาหงาย dam ก็ได้ จริงๆมันควรมี dam หงายแหละ ถ้าเราไม่มี dam หงายอ่ะเราก็เอาเนี่ยเข้า soul หงาย dam อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ตอนนี้ van 36ใช่ไหมง่ายๆก็ van ตีต่อด้วยนี่ อันนี้ counter blast 1คูณ2ให้ van เป็น72,000นะแค่นั้นเอง0 1ห้ามการ์ดนะครับ ก็จะการ์ดได้แค่2ขึ้นไป ถ้าการ์ดไม่ได้ก็ มี5 dam ก็ปล่อย6 dam ตายพอดีประมาณนี้นะครับ กับ deck เงือกเนาะก็ถือว่าโดน restrict มาก็เจ็บหนักพอสมควรนะฮะแต่ว่ามันก็น่าจะยังอยู่ใน meta อยู่แหละนะครับเงือกอันจู เพราะว่ามัน deck อื่นมันก็โดนเนาะทำให้มันก็เหมือนว่าโดนเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยความเก่งมันก็ลดทุก deck นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。